ขอเชิญร่วมงานบำเพ็ญกุศลและร่วมปิดทองคล้ายวันมรณภาพพระวิชัยวุฒาจารย์หลวงพ่อหลินจันทโชโตณวัดสมอตำบลโพนางดำออกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันเสาร์ที่สี่วันอาทิตย์ที่ห้าและวันจันทร์ที่หกมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันขึ้น สิบสาม ค่ำวันขึ้น สิบสี่ ค่ำและวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสี่มหรสพสมโภชชมฟรีตลอดงาน
ปริตวานะเมตัง
วันเสาร์ที่สี่มีนาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์เย็นเปิดงาน งานในภาคกลางคืน
แสดงแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกพระเอกติดดาวคณะวาวกังวาน
ยืนพินิจฐานพิจารณาเมื่อมอง เห็นหน้า ของพ่อหนุ่ม เหมือนไฟมารุม ให้รุ่มร้อน สิราช ซุกซ่อนความเศร้า แล้วไง เจ้าชื่อชะไหน อย่างไรกันแน่
ถามดีเนี่ย
แล้วใครเป็นแม่
วันอาทิตย์ที่ห้ามีนาคมเวลา เจ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ภาคกลางวันชมมหรสพในภาคกลางวันของทุกวันขอเชิญร่วมชมและร่วมเชียร์การแข่งขันฟุตบอลสุดมัน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสวดพระอภิธรรมถวายแด่พระวิชัยวุฒาจารย์หลวงพ่อหลินจันทโชโตและพระครูสุนทรชัยกิจหลวงพ่ออานอุตตโม งานในภาคกลางคืนมีภาพยนตร์ให้ชมฟรี วันจันทร์ที่หกมีนาคมเวลา เจ็ดนาฬิกาพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ในช่วงเช้าและมีพระธรรมเทศนาหนึ่งกันเปิดจองร้านค้าติดต่อผู้ใหญ่สมศักดิ์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ห้า อย่าลืมและอย่าพลาดในวันเสาร์ที่สี่วันอาทิตย์ที่ห้าและวันจันทร์ที่หกมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอเชิญร่วมงานบำเพ็ญกุศลและร่วมปิดทองคล้ายวันมรณภาพพระวิชัยวุฒาจารย์หลวงพ่อหลินจันทโชโตณวัดสมอตำบลโพนางดำออกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาท
ศาสนา สอนใจใครๆจะค้านเหมือนเป็นเช่นพ นาคารเปิดบริการทุกท่านทั่วหน้า โปรดเธอตั้งใจ ฝากบุญไว้เป็นทุนนุนพา สร้างบุญสิคุณทั่วหน้า ไม่ช้าผลบุญจะตอบแทน มันสะสม เนื้อบุญเป็นทุนเข้าไว้ ทางทางสร้างทรัพย์ภายใน สถิตกลางใจให้บุญแนบแน่น ปลูกจิตศรัทธายึดศาสนาไว้เป็นหลักแกนจันลงไว้ให้เป็นแก่น แกนใจของไทยทุกคน เกิดแก่เจ็บตายพระว่าไม่เที่ยงสังขารจะเลี่ยงหลีกไม่พ้น มาเถิดนะท่านสาธุชน กำไรของการเริ่มต้น